อรหันต์นะคะ สาวกผู้มีฤทธิ์มากอีกองค์หนึ่งในพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะคะ ต้องขอแนะนำเลยนะ องค์นี้ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักเนี่ยถือว่าพลาดมากค่ะ เรื่องราวของท่านนะคะ ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระมาลัยสูตรนะ ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงในหมู่ชาวพุทธมากค่ะ พระมาลัยเนี่ยเป็นพระชาวลังกา อยู่ในยุคหลังพระพุทธเจ้า หมายความว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยมีฤทธิ์มากค่ะ สามารถเข้าจตุตฌานก็คือฌานสี่ แล้วก็ไปแวบนะคะ ไม่ว่าจะแวบบนสวรรค์หรือว่าในนรกก็แวบได้ค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ก็จะสรุปไฮไลท์เด่นๆของท่านนะคะ เอาว่าท่านเนี่ยเป็นพระอรหันต์ผู้มีอิทธิพลต่อความคิดของชาวพุทธสุดๆ ในเรื่องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม แล้วก็สามารถโปรดสัตว์ได้นะคะ ทั้งในนรกนะคะ นรกภูมิ มนุษยภูมิ แล้วก็ภูมิสวรรค์นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครไปศึกษาหาอ่าน หรือว่าฟังเกี่ยวกับประวัติของพระมาลัย ก็จะต้องตกผลึกอยู่สองเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เวลาท่านเข้าฌานสมาบัติเนี่ย ท่านก็สามารถจะไปโปรดสัตว์นรกได้นะคะ แล้วท่านก็ไปโปรดบ่อยๆด้วยค่ะ แล้วนำเอาข้อความที่สัตว์นรกเนี่ยเรียกว่าขอร้องร้องขอนะคะ นำกลับขึ้นมาบอกกับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ส่วนมากก็ไม่พ้นนะคะ เรื่องเกี่ยวกับขอให้ช่วยทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เพราะว่าอยู่ข้างล่างนั้นนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสมากๆนะคะ อยากจะได้บุญเพื่อไปให้พ้นจากขุมนรกนี้ พูดง่ายๆถ้าบุญไม่มีกำลังมากพอ ก็ปรับภพภูมิไม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ท่านก็ไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ เพื่อสักการะนะคะ พระเจดีย์จุฬามณี พระเจดีย์จุฬามณีทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ที่อยู่ในนั้นก็มีพระเขี้ยวแก้ว แล้วก็พระเกศา หรือว่าผมของพระพุทธเจ้า ตอนที่พระพุทธเจ้าตัดสินใจออกบวช แล้วก็หั่นผมแล้วผมเนี่ยลอยขึ้นไปบนอากาศ พระอินทร์นะคะ ก็ลงมานะคะ นำผมเนี่ยไปไว้ที่เจดีย์จุฬามณีนะคะ ท่านก็มีโอกาสเลยค่ะ ที่จะได้พบสนทนากับพระอินทร์นะคะ มีโอกาสที่ได้สอบถามนะคะ ถึงความว่าเทวดาและบริวารต่างๆ ตามกลุ่มต่างๆ ที่เดินขึ้นมาสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเช่นกันเนี่ย ว่ากลุ่มนี้นะคะทำความดีอะไรทำบุญอะไรตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะท่านสังเกตเห็นว่าเทวดาแต่ละกลุ่มเนี่ยบริวารนะคะแตกต่างกัน แล้วก็เครื่องทรงก็แตกต่างกัน รวมถึงผิวพรรณออร่าแสงสว่างที่ออกมาจากตัวก็แตกต่างกันนะคะ ก็เป็นบทสนทนาที่พระอินทร์กับพระมาลัยเนี่ยสนทนากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ท่านก็อธิบายไปเรื่อยค่ะ จนกระทั่งอธิบายไปเรื่อยๆ แต่นะคะไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่า คณะของต้องกลืนน้ำลายเลย คณะของพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นคณะที่เดินทางมาแล้วมีความรู้สึกว่าอลังการงานสร้างสุดๆมาถึง แล้วพระมาลัยก็ได้มีโอกาสสนทนานะคะ โดยบทสนทนาเนี่ยเป็นลักษณะของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ได้ฝากข้อความถึงมนุษย์ในชมพูทวีป ในชมพูทวีปก็คือมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าหากต้องการไปเกิดในยุคพระศรีอารย์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ แล้วในยุคนั้นเนี่ยมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะ นี่ค่ะ ที่ถ้าเราเนี่ยได้รู้กันจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพระมาลัยเนี่ยเรื่องยุคพระศรีอารย์เนี่ยเราจะไม่รู้นะคะ ทีนี้โดยสรุปจากบิวเนี่ยบิวคิดว่า ได้อ่านประวัติพระมาลัยเนี่ยได้ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าก็เป็นการตอกย้ำนะให้เห็นถึงความเกื้อกูล กันของสังคมชาวพุทธอ่ะผ่านระบบบุญกุศล ว่าระบบเนี้ยยังจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมาก และในอีกนัยยะหนึ่งที่แบบก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือว่า ถ้ากฎหมายบ้านเมืองตรงไหนที่มันแบบอ่อนแอบังคับใช้ไม่ได้เนี่ยการปลูกฝังให้คนนะคะ เกรงกลัวต่อการทำชั่วทำบาปเนี่ยก็ยังพอเป็นมาตรฐานต่อสังคมนะคะ ให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้แบบปกติสุข